ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับผมครับวันนี้โอปอพารวยก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาตามแนวทางของเจ๊เอี้ยงนะครับ แต่ วันนี้ คือเป็นสูตรของ FC เจ้เอี้ยงตัดให้นะครับผม มี3หางเท่านั้นนะครับมี3คู่นะครับ ครับผมเป็นสูตรปลดหนี้นะฮะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับผมทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเนาะครับงวดประจำวันที่ 16 สิงหา 2565 นะครับผม ครับโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางของเจ๊เอี้ยงว่าสูตรตัดทั้ง 3 คู่นี้จะเป็นตัวไหนนะครับผมมารับชมรับฟังกันครับสวัสดีครับเจ๊เอี้ยงครับ
เจ๊เอี้ยงค่ะ
โอปอพารวยเนาะ
ครับผม
แล้วก็เบิกทรัพย์นาคีแล้วก็ จานแหล่พารวยค่ะ
ครับ
วันนี้เบิ่ง FC ตัดจ้ะ
FC ตัด
FC ตัดในสูตรค่ะ ว่าเพิ่นตัดหลายบ่งวดนี้เพิ่นบ่ตัดหลายนะจ้ะ แล้วเพิ่นก็ค่อนข้างมั่นใจ
งวดนี้ค่อนข้างมั่นใจ
เพิ่นก็ตัดมาบ่หลายเพิ่นก็แถมให้3ตัวมาชุดหนึ่ง
ครับ
งวดนี้ตัดหน่อยคู่ก็เก่า
แม่น
เหลือจักคู่ค่ะ
แล้วหลุด2 งวดแล้วเด้แล้วหลุด2งวดแล้วแล้วตัดหลุด2งวดแล้ว
ครับ
แต่ว่าแล้วว่างวดนี้แล้วก็นานๆเนี่ยจะมา เพราะว่าเรา จะขอเน้นๆ
ของวันนี้ขอเน้นๆ
ขอเน้นๆแบบว่าเอาให้แน่ใจแล้วอีหลีแล้วจังค่อยสิปล่อยมาจังซี่นะ
ครับผม
การเรียงผ่านมือสูตรนั่นสูตรนี้สูตรนั่นสูตรนี้มาจะค่อย เอาออกมาให้เบิ่ง
แสดงว่างวดนี้มั่นใจแล้ว
แกบอกว่าแกมั่นใจแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมคนใดที่ว่าอ้าวมันสิแน่บ่
ครับ ครับ
ก็เสี่ยงลองเบิ่งจ้ะ เนาะเอาไปเสี่ยงลองเบิ่ง
ครับผม
เอาไปเสี่ยงแล้วถ้ามันเข้า ก็จังว่าจังค่อยสิจังค่อยว่าก็จัดไปตามเรา
ครับ
ถ้าผู้ใดบ่มักก็ผ่านคือเฮาว่านั่นแหละ
ครับผม
สู้ที่ยังตัดไปแล้วไฟล่าง
มีไฟบนก็ไฟล่าง
เอามีฝ่ายบนฝ่ายล่างนะครับ
แม่น ไฟล่างนี่จะเอี้ยงผู้ตัด
ค่ะ
เห็นบ่
ครับ
ครับเห็นบ่ ไฟล่างเจ๊ยังตัดไป30 34 38แล้วก็10
ครับผม
วิ่งล่าง3
แม่น
FC ต้องตัดอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
แม่นต้องฟังทางนี้จังจะเป็นบนแต่ว่าถ้ามาตัดนี่ฟังน้ำกันแบบนี้
โอ้
จะบ่รอดถ้าตัดมาฟังทางนี้จะรอด
ครับ
มันตัดหน่อยกว่าเก่ารอบนี้
อันนี้ FC ตัด
เอ้า
โอ้
มา
ตัดออกมาแล้ว
ตัดมาแล้วใช่ไหมครับ
เอา
15
15บัดนี้พี่น้อง
แล้วตัดตัวไหน85ตัวไหน 85นี่
ครับ
แล้วบอกตรงๆไม่ต้องกลับ
ตรงๆไม่ต้องกลับบนนะฮะ
บนอย่างเดียวจ้ะแล้วก็15
ครับ
แล้วก็ละ75 75อยู่ไหน
75นี่ครับ
75 75อ๋อเนี่ย นี่แหละนี่เป็นถึงจะเป็นปลายบน
โอ้
เราตัด3ตัว แล้วก็แถม เลข3ตัวมาให้ชุดหนึ่ง
785
ใช่ แล้วมาตรงๆเลยไม่ต้องกลับ
ตัวเน้นคือ85เหรอครับ
ที่เน้นเก็บ85
อืม
เน้นเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ
จะเน้นที่85
เน้นที่85นะครับ
จ้ะ ถ้า FC คนใดท่านผู้ชมคนใดที่ว่ามันจะแมนหรือบ่แมน
ครับ
ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปเสี่ยงเบิ่งด้วยจ้ะ
ค่ะ
ใน3ตัวนี้
ใช่
ลองเสี่ยงดูนะครับ
ใน3ตัวใน3ชุดนี่แหละมี85 75แล้วก็15
ครับ
อืม
จะเอาไปเสี่ยงเบิ่งแก้วเลขมาหลายตัวเพราะวันอีกหลายวันนี่หรอก
อืม
เนาะ
อันนี้มีผู้เสี่ยงไปค่ะเจ้เอี้ยง
ชุดนี้
ชุดนี้ยังพันละมีผู้เสี่ยง
อืม มือเสี่ยงเรายังไม่ได้เสี่ยงนะครับ
มือเสี่ยงนี่แกเสี่ยงล่างอยู่
ครับ
แกเสี่ยงล่างอยู่
โอ้
อืมมือเสี่ยงคันได้เสี่ยง FC สามารถเสี่ยงได้
มือเสี่ยงทันละเสี่ยง แต่ว่า คันสมมติว่าเขาปล่อยต่องวดไปเขาปล่อยคู่ไปเป็นสูตรไงแบบนี้
ค่ะ
ครับ
ถ้าเลขล่างเขามา3เลขบนมา5เขาจะให้มือซ้ายมือขวา จับหลัก3ไปเลย เสียงมืด
อืม
อืม
ว่า3มันเข้าบ่
ครับ
แล้วก็จับหลัก5 5หมดทุกตัว1 2 3 1 2 3 4 5 6มี6ตัวนะเอากระจายเสียงหมด แต่ว่าที่ตัดออกมาเนี่ยเขาหาละเสียง
อืม
ที่เขาเสียงละ5เนี่ยผ่านแล้ว
ครับ หลักห้านี่คือบน
เป็นบน
ครับโอ้
เขาคิดว่าผ่านแล้วแต่ว่าบ่รู้ว่าที่แม่น3ตัวนี้บ่
ครับ
ต้องเสียงเบิ่งอีก
อืม FC ไปเสี่ยงเบิ่งค่ะเพิ่น
ไปชี้ไปเสียงแล้วแบบว่ามือซ้ายมือขวาเขาไปเสียงแล้ว
ครับ
หลัก5นี่เข้าแล้วนะ
หลักห้านี่เข้าแล้ว
เข้าแล้ว
หลักห้าเจ๊เอี้ยงจะมีกี่ชุดครับผม
มี6
มีหกชุด
มี6มี15 85 45 75 05แล้วก็35จะมี6ชุดแต่ว่า
ครับ
FC เขาจะตัดมาแค่3แล้วเขาก็ไปเสี่ยงมือมาถ้ามันฟันดีแสดงว่าเป็น3ชุดนี้
อืม แต่ว่า มือเสี่ยงของเจ๊เอี้ยงห้านี่คือมาแน่นอน
มาแล้ว3 นี่ก็มา
มาแล้ว ครับ สามก็มาห้าก็มา
3 นี่ก็เข้า ใช่
โอ้
เขาตัดเขาเสียงตัดเขาตัดไปนะ
ครับ
1 2 3 4 4ชุดนะ
อืม
ค่ะเอาไปเสี่ยงแล้วฝันดีแล้วบ่ค่ะ
ถึงว่าชุดนี้ท่านละเสียงเนี่ยเสียง ถึงว่าชุดล่างนี่เขาเสียงแล้ว
ครับ
เขาเสียงแล้วเขาว่าฟังตลอดก่อนแล้วว่า
เสียงดังครับเสียงดังนิดนึงเสียงดังนิดนึง
อยู่ใกล้หนทาง
<laughs> ครับ
ผู้เสี่ยงน่ะเขาเอาไปเสี่ยงแล้วฝันว่าได้ไปซอยงานศพ
ครับ
วันนี้ที่ไปซอยงานศพน่ะเพิ่นให้กินข้าวตะก่อน
อืม
ก็เลยกินข้าวนะอยู่นะกินนี่หลายเต็มหม้อแต่ว่าบ่อยากอยากหยังอยากปลาทอด
ครับ ครับ อยากปลาทอด
เพิ่นทอดไว้ในพาถาดในพาถาดน่ะอยากกินปลาทอด
ครับ
ก็เลยเอาปลาทอดมากินกินข้าวอิ่มแล้วก็เลยซอยงานเพิ่น
อืม
ซอยงานเพิ่นแล้ว บัดนี้สิมาสิบอกเพิ่นว่าสิเมียบ้านแล้วบัดนี้
ครับ
มันค่ำแล้วสิมาบ้านเพิ่นละว่าอย่าฟ้าวเมียเด้ผู้ใดมาซอยงานเนี่ย มันเป็นกฎของงานเพิ่น
ครับ
ค่ะ
ต้องเอาแก้วมังกรคนละหน่วยเมียบ้านน่ะ นี่ชุดล่างสำหรับชุดล่างชุดบนชุดนี้เฮายังหันละเจียง
บังคับเอาเลยแก้วมังกร
ครับผม
อัน
เพิ่น
คือสูตรที่เจ้เอี้ยงปล่อยไปเสี่ยงแล้วฝันดี
แม่นแม่น แม่นนี่แหละชุดล่างที่เฮาปล่อยไป
FC เพิ่นส่งมามื้อใดค่ะ คือบ่ทันได้เสี่ยง
อันนี้ หันละเสียงส่งมาเมื่อวานนี่
โอ้ยังไม่ทันได้เสี่ยง
ยังบ่ทันเสียงเพราะว่าเพิ่นเสียงล่างอยู่ ก็เสียงเหมือนว่ามันอีกหลายวันน่ะนะก็เลยพากันเออเฮ้อเลยไปเรื่อยๆก็ว่าเอาใกล้ดีกว่าจังค่อยบ่ได้ฝันหลาย
อืม ครับ
FC สิว่าฝันหลาย <laughs> ก็เลยว่าฮอดมื้อใกล้ๆดีกว่าค่อยเสี่ยง
<laughs> ครับ
มันสิได้เสี่ยงหลายตัวมันจำบ่ได้ <laughs>
โอ้ค่ะ
ก็เลยว่าฮอดมื้อใกล้ๆเราก็จับเสี่ยงดีกว่า แล้วอันนี้นะ ไปได้อยู่ได้กินอยู่แต่ว่าหลักห้านี่เราเสี่ยงเป็นหลักตั้งแต่ต่องวดพู้นแล้วแต่ว่าโตตัดนี่เราละเสี่ยงหลักห้านี่เราเสี่ยงไว้แล้ว แล้วอั่นฝันว่าได้คืนมาบ้าน
ฝันว่าได้ขึ้นมาบ้านเสี่ยงหลักหา
แม่น จังแม่นหลักห้าตั้งว่ามีตัวใดที่สิได้คืน
ตัวเก่าสิขึ้นมาบ่คะ
85ก็เป็น85นี่ก็75
แปลว่าอะไรเจ๊ขึ้นมาบ้านเนี่ยครับ
คืนมาบ้านก็คือเลขกลับ
โอ้เลขกลับ
เลขที่ได้กลับ
เด็กที่เด็กกับ
ถ้าบ่กลับเป็นจากบนมาเป็นล่าง ก็ ล่างมาเป็นบน มีสองอย่าง ถ้าเราได้กลับ
อืม
ได้คืนมาบ้านแล้วได้คืนไปนานะ
ครับ
ได้คืนไปนาได้คืนไปบ้านได้คืนได้กลับคืนมาว่าต่อไป
ครับผม
ถ้าได้กลับคืนมามีสองประเด็นคือจังว่า
อืม
เลขเขาตัดไปเนี่ยมันจะได้กลับนี่สมมติว่า85มันจะเป็น58ใช่ไหม
โอ
เลขสิออกตัวก้ลับ
แม่นเลขอาจจะออกตัวกลับและอีกประเด็นหนึ่งคือจัง ล่างเขาตัดล่างมันจะไปอยู่บน
อืม
บนจะขึ้นล่างแบบเนี้ย
โอ้ครับ
อันนี้ฟัน หลักห้าได้หลักบนนะได้คืนมาบ้านแล้วไปเก็บเห็ดแต่ว่าเห็ดนี่ได้เต็มตาไม่ต้องเห็ดปวกมันล้วน
หลักห้านะครับ อืม
เฮ็ดนี่ก็หาแล้วเนาะ
เห็ดปวกเนี่ยแต่เก่าเขาตีเป็น85
อื
เขาก็ระวังไว้เขาก็ซื้อ58นำแต่ว่า
ม
FC เพิ่นว่าเพิ่นมาตัวตรงแล้ว
ครับ
มาตัวตรงแล้วเขาก็ จะดุน
ครับผมอันนี้ก็เป็นสูตรตัดของ FC นะครับผมของเจ๊เอี้ยงนะฮะ นะครับผมก็มี 85 75 15 นะครับผม ครับก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับแนวทางของ FC เจ๊เอี้ยงนะครับผม ครับหรือว่า FC ท่านไหนที่ชอบสูตรเต็มนะฮะก็ลองพิจารณาดูได้นะครับผมแต่ว่ามือเสี่ยงของเจ๊เอี้ยงนะฮะก็ได้ไปเสี่ยงหลัก 5 มาแล้วปรากฏว่า ฝันดีนะครับเนาะหรือบางท่านอาจจะ ชอบ 5 ก็ลองรูดดูนะครับผมลองพิจารณาดูนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ครับแคปหน้าจอไว้นะครับสำหรับเลขตัด ของ FC นะครับผม มี 85 75 แล้วก็ 15 ส่วนเลข 3 ตัวก็คือ 785 นะครับผมลองพิจารณาดูนะฮะ ครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ แล้วก็เจ๊เอี้ยงแล้วก็FC นะฮะที่ตัดแล้วก็มาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องทางบ้านนะครับเนาะ ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ